ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศ Canada พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี ชีวิต ที่คนเรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก ชีวิตที่จะผ่านมาถึงวันนี้ ก็ผ่านมาโดยยาก ชีวิตที่จะมีต่อไป ก็จะต้อง มีความระวัง เพราะฉะนั้น ชีวิต ที่เรามีอยู่นี้จึงเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล บางคนจะคิดว่า ชีวิตมีค่า1 ล้าน100 ล้านอะไรอย่างนี้ พูดอย่างนั้นไม่ถูก ชีวิตเนี่ยมีค่ากว่าเงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าเรามีเงินแสนล้านตายปุ๊บ ไม่มีประโยชน์ นั่นคือชีวิตไม่มีแล้ว เงินมันก็ไม่ใช่เป็นของเราเป็นของคนอื่น บางทีก็เป็นของลูกหลานก็ แย่งกันฟ้องร้องกันทำให้เกิดความวุ่นวายอีกด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตจึงเป็นสิ่งที่มีค่าควรหวงแหน การหวงแหนชีวิตเนี่ยหวงแหนไว้ทำไม เราจะต้องตั้งข้อสังเกต ว่าหวงแหนไว้กินรับประทานอาหาร หวงแหนไว้นอน หวงแหนไว้เที่ยว หวงแหนไว้ทำอะไรให้มันสนุกสนาน หวงแหนไว้ เพื่ออยากจะทำสิ่งที่ตนต้องการอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยถูก ชีวิตของเราหวงแหนเอาไว้ ต้องหวงแหนเอาไว้ทำในสิ่งที่ดี สิ่งใดที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิต เราควรจะแสวงหาสิ่งนั้น สิ่งที่จะเป็นประโยชน์นั้นก็คือสิ่งที่จะติดตนตามตัวเราไปได้ แล้วก็สิ่งที่จะไปพัฒนาให้ตัวเรา ไปแต่ละชาติละชาตินั้น มีจิตใจที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรารู้ว่าชีวิตนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่เรารักษามาโดยยากแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมองหาสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิต การรักษาศีล ห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของคนอื่น ไม่ประพฤติข่มขืนอนาจารผิดลูกเมียคนอื่น ไม่โกหกหลอกลวงไม่กินเหล้าเมาสุราไม่กินยาเสพติด อันนี้เรียกว่าเรามีศีล เมื่อมีศีลห้านี้แล้ว อันนี้ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่ชีวิตนั้นมหาศาล ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนจะมีความสุขเพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา คนจะมีความร่ำรวยเพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ คนจะถึงซึ่งพระนิพพานก็เพราะศีล เพราะฉะนั้น คนที่หลอกลวงคดโกง จึงเป็นผู้ที่ไม่มีศีล คนที่ประพฤติผิดอนาจารต่างๆเป็นคนไม่มีศีล คนกินเหล้าเมาสุราเป็นคนไม่มีศีล คนกินยาเสพติดเป็นคนไม่มีศีล ทีนี้เมื่อไม่มีศีลแล้วประโยชน์ที่จะได้แก่ตัวเราอะไรบ้าง มันไม่ได้ อย่างคนกินเหล้ากินยาเสพติดเนี่ยก็เสียคนไปแล้ว เป็นมนุษย์ครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์ครึ่งหนึ่งไปแล้ว และกินเหล้าเมาสุราก็ เป็นคนที่สติฟั่นเฟือนไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าไปคดโกง คอร์รัปชันอะไรต่างๆที่ปรากฏกันอยู่นั่นน่ะล้วนแล้วแต่สิ่งที่เรียกว่าไม่ดีทั้งนั้น ไม่สมควรที่ชีวิตอันมีค่าล้นเหลือเนี่ยเอาไปทำอย่างนั้น แม้ว่าคอร์รัปชันจะได้เงินมามากมายก่ายกองแต่มันก็ไม่ได้ตามตัวเราไปได้แม้สักเก้เดียวก็ไม่ได้ แล้วเรื่องอะไรเราถึงจะต้องไปคดโกงให้มันเสียศักดิ์ศรีของชีวิตหรือว่า ทำให้ชีวิตไร้ประโยชน์นี่พูดกันเฉพาะศีล และยังมีอีกจิตใจเมตตา ที่จะเฉลี่ยความสุขของตนแบ่งปันแก่บุคคลผู้อื่น นี่เขาเรียกว่าเมตตา เมตตานี้ก็คือการสร้างกุศล การสร้างกุศลนั้นก็หมายความว่าสร้างความดี ให้แก่ชีวิตของเราชีวิตของเราจะได้รับ เมื่อเรามีเงินทองเข้าของ รักษาตัวได้แล้วเหลือเฟือพอที่จะแบ่งปันคนอื่นเราก็บริจาคไป การบริจาคต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่บริจาคไปเฉยๆแต่ว่ายังเป็นกุศลติดตัวคำว่ากุศลก็คือความดีความดีติดตัวก็คือเมื่อ ไปเกิดในชาติใดฉันใด การที่เรามีเมตตาเช่นนั้นก็จะทำให้ เราเกิดไปมีชีวิตที่มีความสุขอย่างนี้เป็นต้น ตลอดจนกระทั่ง การทำสมาธิภาวนา การทำสมาธิภาวนาก็เป็นยอด ของความดี ทำไมถึงเรียกว่าเป็นยอดของความดีเพราะเป็นอริยมรรค พระพุทธองค์ทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติอันเป็นทางกลาง ข้อปฏิบัติอันเป็นทางกลางก็คือข้อที่เรียกว่าทำให้พอดี การเดินสายกลางนั้นนะพูดตรงๆก็คือการพอดี ทำให้พอดี สิ่งที่พอดีนี้จะทำให้เกิดความสำเร็จอย่างดียิ่ง คนเรานั้นถ้ามันไม่พอดีแล้วมันไม่สำเร็จ รับประทานอาหารไม่พอดีก็ไม่สำเร็จมากเกินไปก็อ้วนน้อยเกินไปก็ขาดสารอาหาร ไม้ที่จะเอามาตัดทำบ้านเรือน ตัดเกินไปก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ตัดสั้นไปก็ใช้ไม่ได้มันดีอยู่ที่ตรงพอดี อาหารเมื่อเข้าปากอยู่หนึ่งช้อนช้อนนั่นแหละเป็นความพอดี มากไปก็ใส่ไม่เข้าน้อยไปก็กินไม่อิ่ม อย่างนี้เพราะฉะนั้นความพอดีเนี่ย จึงถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ชีวิตของเราที่มีค่าอันนี้ เราสร้างความพอดีให้แก่ชีวิตของเราก็คือการทำสมาธิ ทำไมถึงกล่าวว่าสมาธิเป็นทางพอดีก็มรรคแปดที่พระองค์ได้ทรงแสดงนั้นข้อที่8ก็คือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นเมื่อทำไปแล้วก็เกิดพลังจิต พลังจิตเมื่อสะสมมากเข้ามันก็ กลายเป็น สิ่งที่ประเสริฐ ทำไมถึงว่าประเสริฐเพราะว่า พลังจิตนี่มีอยู่ในตัวของบุคคลผู้ใดแก่กล้าขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งอัศจรรย์ เราพากัน เลื่อมใสพระสงฆ์องค์เจ้า หรือว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านมีคุณภาพ มีการปฏิบัติดีเรียกว่าสุปฏิบัติ ท่านทั้งหลายที่เป็นครูบาอาจารย์ต่างๆมีชื่อเสียง เราก็ได้พากันไปกราบไหว้ทำไม เพราะว่าท่านมีพลังจิต เมื่อมีพลังจิตสูงแล้วท่านก็สามารถตัดกิเลสท่านไปได้ เราก็พากันไปกราบไหว้บูชา เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำชีวิตของเราให้สำเร็จก็คือหนทางพอดีคือสัมมาสมาธินี่เอง เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลายก็จงพากันศึกษา ว่าทำสมาธิจะทำยังไง เรามีกายมีใจ แต่ว่าเราไม่มีครูบาอาจารย์ เราไม่มีผู้ที่แนะนำในทางที่ดี เราก็เลยไม่ได้ทำสมาธิ ก็เป็นที่น่าเสียดายโอกาสของชีวิต เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อต้องการความสำเร็จในชีวิต ที่เราได้มาโดยยากแล้วก็จงพากันสร้างศีลสร้างสมาธิให้แก่ตัวของเราโดยความไม่ประมาทเถิดสวัสดี
สาธุ